มาต่อกันนะคะกับ ห้า พฤติกรรมสุดท้ายค่ะ ที่เข้าข่ายว่าเป็นการชักชวนให้เล่นการพนัน หก ก็คือทำคอนเทนต์อวดเงิน แล้วก็แปะโฆษณาเว็บพนัน หรือว่าเป็นการโพสต์สลิปที่ได้รับโอนเงินจากเว็บพนัน เจ็ด ส่งข้อความโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน แปด ซื้อของแล้วได้บัตรสมนาคุณเป็นส่วนลดในการเล่นการพนันเป็นของแถม เก้า ทักข้อความหาส่วนตัวชวนเล่นการพนัน และ สิบ ใช้รูปภาพคนดังโปรโมทเว็บพนันค่ะ โดยมาตรา สี่ และมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการพนัน วางหลักผู้ที่ชักชวนให้เล่นการพนันมีโทษดังนี้ จำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง สาม ปี และปรับตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ทางที่ดีก็ประกอบอาชีพโดยสุจริตดีกว่านะคะ สุดท้ายลากันไปกับคำคมเช่นเคยค่ะว่า ตังไม่มีแต่หนี้ยืนหนึ่ง